ดีเจเพชรจ้ารับคนกระหน่ำโทรถามดราม่า ยังไม่ขอตอบปมนิวเคลียร์ ย้ำรอชี้แจงทีเดียว กำลังเป็นประเด็นที่แฟนคลับจับตามองสำหรับการตั้งข้อสงสัยว่าคู่ของดีเจเพชรจ้าและภรรยาสาวนิวเคลียร์ หรรษา เตียงหักหรือไม่ เพราะภาพในไอจีที่ดีเจเพชรจ้าลงแล้วมีนิวเคลียร์อยู่ด้วยนั้นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนด้านนิวเคลียร์เองก็แทบจะไม่ลงภาพกับสามีเลย ในขณะที่บางคนมองว่าทั้งคู่อาจจะโฟกัสลูกมากกว่า และบางก็มองว่าตัวเองก็ไม่ค่อยลงรูปคู่กับแฟนเหมือนกัน คู่นี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ล่าสุดข่าวช่องวันรายงานว่าดีเจเพชรจ้าเผยว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นข่าวลือดังกล่าว พร้อมทั้งยอมรับว่ามีคนโทรมาสอบถามเรื่องนี้เป็นร้อยสาย เบื้องต้นเดี๋ยวจะมีการออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ให้ทราบกันอย่างแน่นอน เมื่อทีมข่าวทางช่องวันพยายามหยอดถามข่าวลือที่ออกมาเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ดีเจเพชรจ้าก็ย้ำว่ารอฟังทีเดียวดีกว่า ยังไงรอความชัดเจนจากทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งน่าจะดีกว่านะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ